ค่ะสำหรับความสำคัญของหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะทำให้ องค์กรเราเนี่ยมีความยั่งยืนได้ เนื่องจากเราจะใช้องค์ความรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่ากันก่อนที่เราจะมาทำ Business Canvas นะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้เรารู้ตัวเราเอง รู้ในเรื่องของคู่แข่ง แล้วก็นำไปสู่การกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับองค์กร แล้วก็จะได้องค์กรให้สู่ความยั่งยืนค่ะ ก็มีความรู้ในระดับหนึ่งก็จะเป็นเหมือนหลักๆที่อาจารย์สอนอย่างเรื่องของ SWOT สี่ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้มาบ้างแต่ว่าในเรื่องของการนำมาสู่เป็นการกำหนด โมเดล strategy business canvas อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเรื่องใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ได้ความรู้มากๆที่เราจะเอาไป apply ใช้กับองค์กรรวมถึง นำในเรื่องนโยบายที่เรากำหนดเนี่ยถ่ายทอดสู่ในระดับปฏิบัติงานต่อไปค่ะ อาจารย์ล่ะคะอาจารย์น่ารักค่ะ อาจารย์ให้อธิบายได้ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ อาจจะให้มุมมองในในส่วนของ business อื่น ๆ ที่อาจารย์ได้ได้วางแผนมาให้กับบริษัทอื่นนะคะให้ให้ เราในที่เป็นบุคลากรตรงนี้สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ